นี่ครับช็อป <coughs> นี่นะครับช็อปแพนด้าครับ อันนี้ขอเขานะครับผมมาจอดแป๊บเดียว คือขับรถเข้ามาแล้วก็ จะมีช็อปอยู่นะครับมาแวะซื้อได้ยังไม่ต้องซื้อบัตรนะครับผม กดออกเลย ซึ่งมันจะมีช็อปอยู่ข้างในด้วยแต่ในนี้เขาเปิดช็อปข้างนอกด้วยครับ สำหรับคนที่จะมาซื้อของฝากอย่างเดียว ผมวนมาซื้อของฝากอย่างเดียวครับ ผมก็วนออกเลย นะครับในจุด คือบางคนไม่รู้ต้องซื้อบัตรเข้าไปนะครับแล้วก็ เพื่อไปซื้อตุ๊กตา มาขอพี่เขาจอดได้ครับเขาบอกว่าถ้าซื้อตุ๊กตาแป๊บเดียวให้จอดได้นะครับ ไม่งั้นก็อยากไปเที่ยวด้วยก็50 บาทครับรถยนต์ขับเข้าไปนะครับ แต่จุดประสงค์ของผมคือมาซื้อตุ๊กตาเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผมต้องกลับละ แต่ผมดูแล้วตุ๊กตามันก็ดูดีอะแต่มันน่าจะทำเป็นกล่องเป็นแพ็กเกจแบบโอ้ น่าซื้อมากกว่านี้ครับ ดูแล้วมันก็เหมือนกับของร้านข้างนอกทั่วๆไปนะผมว่า ถ้าทำเป็นหีบห่อด้วยจะได้ราคาแพงนะครับ เนี่ยครับที่ผมได้มา ใส่ถุงมาอย่างนี้เลย นะ เดี๋ยวควักออกไกจากถุงมาให้ดู นะครับ ก็คือใครมาก็คือ ขึ้นไปบนดอยนะครับจะมีไปไหว้ พระธาตุดอยสุเทพนะครับผมแล้วก็ จะมีดอยปุยครับแต่ว่าต้องทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับรถต้องดีๆหน่อยนะครับ แถวนี้นักศึกษาเยอะครับเพราะว่ามีทางเทคโนแล้วก็มช.ครับ โอเค ครับรถแดง ถ้าพูดถึงรถแดงใครๆก็นึกถึงแต่เชียงใหม่ครับแต่จังหวัดอื่นก็มีนะครับรถโดยสารสีแดงนะครับไม่ใช่มีแต่เชียงใหม่นะครับ นะครับรั้วมช.นะครับผม โอเค งั้นคงต้องแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าในเมืองก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ใครที่เคยมาก็คงจะรู้ๆนะครับผม ดูตามป้ายได้ครับช่วงนี้นะครับมันจะมีป้ายบอกมาดูแพนด้าครับ เป็นถนนไม่ถนนนะ ถ้าคนต่างถิ่นมาไม่รู้ก็คือจอดถามนะครับไปสวนสัตว์ทางไหน ผมแนะนำมาวิ่งถ้าไม่รู้เส้นทางวิ่งจากเส้นทางไอ้ซูเปอร์แล้วนะครับ4เลนนะครับ คือจากทางลำพูนนะครับลำปางลำพูนขึ้นมาคือตรงมาสุดสายเลี้ยวขวาเลยนะครับผม ตรงสี่แยกรินคำนะครับ โอเคอันนี้แยกโรงแรมแสนภูครับอยู่ตรงนี้ นะครับผม โอเคงั้นขอทิ้งท้ายไว้กับตรงนี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ